พ่อใหญ่ปั้นส่งคนไปจัดการหัวคะแนนของเฮา
ป่านนี้ซุมหัวคะแนนบ่มาจักเที่ยววะ มึงไปเบิ่งไป
เฮ้ยไม่ต้องไปเบิ้งเลยละพวกมึงไม่ต้องทาหรอก ย้อนกูฮู้โตหัวคะแนนบักคมเบิดสุคนแล้วล่ะ ถ้ามันกล้าออกมานี่กูจับส่งตำรวจเบิด กูฮู้ทันนิสัยบักคม ขึ้นหมาหอนจังสี่เนี่ย กูว่ามันจัดหนักแน่นอนเลย พวกมึงสองโตเนี่ย ฟ้าวหนีออกมาจากบ้านโคกอีเกืองซะบ่งั้นถือตีนกูคักคัก
กูพยานมึงดอก
อ๋อ อ๋อ พวกสูมาสองคนคิดว่าสิล่มกูได้จังสันบ่ฮะ มาเลยเดี๋ยวกูจะสอนให้พวกมึงฮู้ว่าสมัยหนุ่มๆนี่กูเป็นแซมมวยได้จังได ฮะ มีดบ่ เก่งเหรอ มึง เก่งดิ มึงอย่าอยู่เลย
ไอ้ถอยมา ซุ่มเจ้าสังกาไม่เรากัดผัวข่อยเนาะโอ้โหจังไม่ปองแซว
เอาไปเลยพวกมึงเอาข้าวข้าวไปบอกบักห้องเลย คันคึดสิมาทำลายประชาธิปไตยบ้านโคกอีเกิ้งเลย ได้เจอแม่ป้องขอห้องครับ
ยังบ่ไปอีก
ไม่